ที่ยากต้องนค่เกลือแสดงพี่วัดเมืองที่ก้นเชิงเลยกูนั่งี่ม หาเงินกี่ใหม่เราทั้งสองต้องเก็บกดที่ขวัญแด่โรตอ